สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักนะคะ วันนี้ครูพจน์จะมาทำมะเขือยาวผัดไข่ที่อร่อยที่สุดในโลกเลยนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างค่ะ
Ladies and gentlemen, start.
มะเขือยาวหั่นแช่น้ำไว้นะคะ จะได้ไม่ดำค่ะ ไข่ไก่3ฟองนะคะ ใบโหระพาค่ะ กระเทียมสับค่ะ พริกจินดาซอยนะคะ มะเขือยาวของเรานะคะนำขึ้นมาสะเด็ดน้ำก่อนนะคะ แล้วก็นำลงไปทอดค่ะ ทอดให้สุกเลยนะคะ ถ้ามะเขือเราเริ่มนิ่มนะคะเนี่ยกดไปแล้วนิ่มอย่างนี้แสดงว่าสุกแล้วค่ะใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราตักขึ้นเลยนะคะ ใส่กระเทียมลงไปเจียวนะคะ กระเทียมเหลืองแล้วนะคะ ใส่ไข่ไก่เลยค่ะ ใส่มะเขือที่เราทอดไว้ค่ะ ผัดแล้วก็ปรุงรสเลยนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ เติมน้ำไปเล็กน้อยนะคะ ใส่พริกค่ะ ใบโหระพานะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะมะเขือยาวผัดไข่อร่อยที่สุดในโลกเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ครูพจน์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
And I know.